ก็
เดินไปเดินพาเดินไปเลย
ต่อไปก็จะให้พาไปดูในรุ่นซีรีส์ TM
โอ้ยคันนี้ทำสวยเชียวคันนี้ไง
ครับ ครับซีรีส์ TM นะครับตัวนี้ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ TM เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่
โอ้ยใหญ่จัง
อันนี้ TM นะครับเครื่อง ในซีรีส์ TM เนี่ยมันจะเป็นเครื่องยนต์6สูบขึ้นไป
หกสูบขึ้นไปหมดเลย
ใช่ครับถูกต้อง
TM ไม่มีเลยใช่ไหมเฮีย ไม่มีสี่สูบเลยมีแต่หกสูบ
ใช่ครับ TM ไม่มี4สูบครับมี6สูบครับผมตัวนี้เนี่ย เครื่องนะครับเครื่องยนต์เป็น6สูบนะครับแต่ตัวนี้มันเป็นpower star รุ่นสุดท้ายที่เขาจะเปลี่ยนเป็นเครื่องเป็น
อ๋อเป็น Power Star รุ่นสุดท้าย
TSA แล้วนะครับตัวนี้ ครับผมแต่ว่านะครับตัวนี้ กรองน้ำมันเครื่องแล้วก็ ประเก็นฝาสูบเนี่ยยังใช้เหมือนกับ40อยู่
อะไรใช้ร่วมกันอยู่
ใช่ครับอะไรใช้ร่วมกันอยู่กับเครื่อง power star นะครับ
คันหน้าเป็น New Holland หมดแล้วใช่ไหมเฮีย
ใช่ครับคันหน้ามีแต่ New Holland ครับตัวนี้จะไม่มีคาราโลนะครับ
ตัวนี้มีฮอลแลนด์
แต่ว่าก็คือเขาจะตีซีนเฮดแหละ
ใช่ใช่เพราะตอนนี้อย่าต้องบอกก่อนว่า ITM เนี่ยมันจะมีทั้งหมดที่เฮียเคยเล่าให้ฟังมันจะมี M
ครับ
เนี่ยคือในช่วงเวลานั้นน่ะคือผมเคยทำคลิปไว้นะถ้าใครไม่เคยดูไปดูเลยนะครับ
สีแดง
คือ M เนี่ย มันเป็น ตัวที่เหมือนกับ TM นี่แหละแต่ตอนนั้น Fiat มา take over แล้ว Fiat อยากจะเปลี่ยนสีใช่ไหมเฮีย
ถูกต้องครับ
แล้วถ้าตัว M อะเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูมันเขียนว่า Fiat Agro Agro แปลว่า Fiat เกษตรนะครับคือเขาจะทำเปลี่ยนตัวเองเป็นสีแดงแต่มันเปลี่ยนไม่ได้เกษตรกรไม่ตอบรับก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินคืนก็เลยกลายเป็นรุ่น TM ซึ่งจริงเหมือนกันทุกอย่าง
ถูกต้องครับ
ถูกไหมเฮีย
ถูกครับ
ถูกต้องเหมือนกันแล้วก็จะมีอีกรหัสหนึ่งที่เขา เหมือนกันก็คืออะไร82อะไร
8160
8160
8160 8260 8360
พวกนี้เป็นตระกูล TM เหมือนกัน
8 ใช่ครับ8760อะไรเงี้ยครับรถมันก็แล้วแต่ section ความใหญ่ขึ้นไป
มันเป็นต่างที่แรงม้านะครับ
ใช่ครับ
6สูบเหมือนกันต
ครับผัม
วนี้ลักษณะเด่นนอกจากเครื่องยนต์คันหน้าและอะไรอีกครับที่เขานิยม
เกียร์ระบบเกียร์
ระบบเกียร์เป็นยังไง
แต่ตัวเนี้ยนะครับสมเด็จก็คือจะเป็นระบบเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดามี
มีครับเกียร์ธรรมดานะครับในรุ่นนี้มีทั้งเกียร์ธรรมดาและเกียร์ไฟฟ้า ครับ
วิธีการดูว่าเกียร์ธรรมดามีเกียร์อะไรบ้างเฮีย
ก็คือดูง่ายๆครับเราถ้าเราก้มดูนะครับข้างล้อนะครับข้างล้อ
นี่
ข้างขวานะครับใต้ตู้เก๋งนะครับมันจะมีกองลูกเดียว
ก็เดียวคือเกียร์ธรรมดา
ใช่ครับ
ถ้ามี2ลูก
ก็เริ่มเป็นกึ่งไฟฟ้าครับ
แล้ว3ลูกมีด้วยเหรอเฮีย
ก็มีครับมีครับเป็นไฟฟ้าเครื่องไปอีกนะครับ
เหรอ
ก็เดี๋ยวพาขึ้นไปดูคันเกียร์ก็ได้
มา
ฝั่งนี้ครับขอเชิญฝั่งนี้ครับ ถ้าตัวนี้ TM 120เนี่ยตัวนี้จะมีเทอร์โบด้วยนะครับอินเตอร์คูลเลอร์
ไอจริงๆ TM เนี่ยมันต่างมันมี TM 100 TM 110แล้วมีอะไรเงี้ย
M เหรอ อันนี้นะครับขึ้นมาดูอันนี้
คิดเลย
อ่า อย่างยกตัวอย่างนี้ก็คือ TM อย่าง TM นะครับ ตัวสีน้ำเงิน อันเนี้ยจะมี 5 เกียร์ 5 เกียร์หลักนะครับ แล้วก็4 slow อันนี้เขาเรียกว่า 20x16 นะฮะ เมื่อเช้านี้ที่เราพาไปดูในซีรีส์ TM ตัวสีแดงนะครับ สีแดงเนี่ยก็จะมี เกียร์ 16x16 เนาะ ตัวนี้มี 5 เกียร์เดินหน้านะครับ แต่ 4 เกียร์ถอยหลัง แล้วก็ 4 เกียร์ slow อันนี้เขาเรียกว่า 20x16 นะครับ ตัวนี้ระบบธรรมดาครับ สมเด็จพิมพ์นิยมมากครับผมตัวนี้
อืม
นะครับ ปั่นอัดใบอ้อยนะครับ baler ดีมากนะครับ อันนี้ก็ซีรีส์ TM ก็ หลักๆแล้วเนี่ยนะครับ ราคาที่จับต้องได้ครับ ออปชั่นเต็มนะครับ ตัวนี้
อันนี้แพงกว่า40มาหน่อยนึงใช่ไหม
แพงกว่า 40 ครับ
แพงกว่า40
ครับ อันนี้ร้านต้นๆครับ
ประมาณละต้นๆเลน ช่วงราคานะครับมันจะแบ่งประมาณว่าตระกูล10เนี่ยอยู่ราวๆ400,000 500,000 600,000แต่พอขึ้นมาเป็น40ก็ประมาณ
ครับผม
แสนปลายๆเนาะแล้วก็พอมันเป็นรุ่นตระกูล
ครับ
TM ก็แต่ล้านละ
ครับ
ในแรงม้าประมาณ100ขึ้นไปนะครับ
ครับ งั้นอันนี้ อันต่อไปก็คือ
อันนี้ก็ TM เหมือนกันเห็นไหม
ครับ TM แต่ตัวนี้จะเป็น TM รุ่นในรุ่นเกียร์เป็นระบบเกียร์ไฟฟ้า
เอาเหรอ
อันนี้ไฟฟ้าหมดคันนะครับ อันนี้
อันนี้เดี๋ยวไปดูแล้วข้างขวาอย่างที่เฮียบอกกัน ขออนุญาตดู อันนี้ไงกองหลายลูก
เห็นไหมฮะ ใช่ครับลอง
อ๋อนี่เพียบเลย เห็นไหมเห็นไหมถ่ายได้ไหม
อันนี้ดูสังเกตดูง่ายๆนะครับ อันนี้คือหลักการดูว่าถ้าเกียร์ไฟฟ้ากับเกียร์ธรรมดานะครับ
ดูกอง
ดูกรองก็ได้ครับผม เดี๋ยวขึ้นไปดูบนตู้ก็จะมีจอยสติ๊กนะครับ มันก็จะต่างกันกับเกียร์ธรรมดาอีก
เขานิยมไหมเฮียหรือว่าไง
นิยมครับผม เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ความละเอียดของเฟือง จริงๆต้องเปิดขึ้นทางซ้ายนะครับ
เอาข้างนู้นโอเค
คือความละเอียดของเฟืองเนี่ยมันจะเยอะกว่า มันจะเหมาะกับการที่เราทำงานเกี่ยวกับในไร่การเตรียมดินต่างๆเนี่ยครับ ไม่ว่าจะการไปปั่น power harrow นะครับ หรือการระเบิดดานนะครับ
อืม
หรือการใช้ผ่านต่างๆเนี่ย ที่มันต้องการให้มันรถเดินช้า
อืมอืม
เพราะว่าเฟืองความละเอียดของเฟืองมันเยอะ
ความหมาย
ถ้ายิ่งเฟืองละเอียดเยอะนะครับ
ครับ
การทำงานในไร่มันจะละเอียดขึ้นไปอีก
ความหมายของนี้อาจจะเป็นหมายความว่ารถมัน พอเกียร์มันเยอะครับรอบเกียร์ในการวิ่งมันมีได้หลายอัน
ใช่ครับเลือก
ฉะนั้นเครื่องมือมันเลยเลือกได้เยอะขึ้น
ใช่ถูกต้อง
อ่า
เหมาะกับงานใช้งาน
เหมาะงานมากขึ้นไม่
ครับครับ
เกียร์จริงๆแล้วเกียร์เยอะมันยิ่งดีอยู่แล้วครับแต่ว่าอาจจะมีการซ่อมบำรุงที่ยากขึ้น
ถูกต้อง
แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็จริงๆอยากให้เฮียอธิบายคำว่าท้ายเฟียสหน่อยครับคืออะไร
ก็ท้ายเฟียสก็จะเป็นลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับท้ายเฟียส
TM เริ่มตัวแรกใช่ไหมเฮียท้ายเฟียส
ใช่ครับใช่ครับ
อันนี้ยังเป็นกระบอกช่วยยกหมดแล้วใช่ไหมครับรุ่น TM เป็นกระบอกหมดแล้วไม่มีฝาฮาแล้วนะ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ มีฝาไฮแต่ว่ามันจะมีมันปั๊มจะอยู่ด้านนอกหมดเลย มันจะไม่เหมือนรุ่น 40 ที่เป็นปั๊มแดงมันอยู่ข้างในใต้ฝาไฮ แต่ตัวนี้มันอยู่ด้านนอกหมดแล้วซ่อมบำรุงง่าย
เข้าใจ แต่ยังเป็นฝาไฮอยู่มันยังไม่ให้กระบอกช่วยลก
ครับผม
โอเคท้ายเฟียสนะนั่นก็เรียกว่าเขาจะพูดคำว่าท้ายเฟียสกันนะครับ
ครับ ไทเฟียส ใช่ครับ
เฟียสนี่คือบริษัทรถนะครับ
บริษัทรถเฟียส
อย่าคิดว่ามันเป็นเฟียสแบบสับวัยรุ่นไม่ใช่นะไม่เฟียสอย่างนั้นเนาะ
ครับ
ไอ้จะพาไปดูเกียร์หน่อย
ครับได้ครับ
โอ TM นี่เราคุยกันยาวเลย
อันนี้ก็คือจะเป็นเกียร์ Range Command
นี่เข้ามาไงอย่างนี้อธิบายด้วย
นะครับ อันนี้ก็จะมีจอยสติ๊ก นะครับอันนี้เดี๋ยวยกตัวอย่างเดี๋ยวนะครับ อันนี้ขอกล้องมาใส่ตรงนี้หน่อยครับเนี่ยครับ เห็นไหมฮะอันนี้จะมี A B C นะครับ อันนี้เขาเรียกเกียร์18x6 นะครับมันจะมีช่องละ6เกียร์นะครับ A 6เกียร์ B 6เกียร์ C 6เกียร์แล้ว ก็รวมกันเป็น18นะครับแล้วก็ถอยได้6เกียร์ครับผมอันนี้เขาเรียก Range Command นะครับ 18x6 อันนี้อยู่ในซีรีส์ TM นะครับ ตัวนี้ก็เหมาะกับ งาน เตรียมดินนะครับ การเตรียมดินนะครับเพราะว่ารถตัวนี้จะได้เรื่องความยาวของตัวรถตัวนี้จะยาวกว่าซีรีส์ 40 ตัวรถจะยาวกว่าและน้ำหนักตัวจะดีกว่านะครับตัวนี้ก็เหมาะมาก ที่มาฉุดกับเบเลอร์นะครับรอบปั่นรอบอะไรเครื่องมันจะโหลดดีมากครับ
หลักๆที่ขายก็ประมาณ80แรงม้าขึ้นไปไหม
ใช่
ไม่ใช่100สิพูดผิด
100ขึ้นครับ
100ขึ้น100ขึ้นเฮียขายสูงสุดถึง200แรงม้าไหมครับ
200 230 240แรงครับ
เฮียขายอยู่
ครับ240แรงอันนี้หลังจากที่ให้พาดูรุ่นซีรีส์ TM แล้ว ต่อไปเราจะพาไปดู TSA
SA นะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะถ้าใครอยากได้สินค้าดีๆแบบนี้จากส.แทรกเตอร์ตากฟ้าหรือว่าตัวผมก็ติดต่อมาได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้เนาะแล้วก็บอกว่ามาจากคลิปเรานะครับเฮียเขาจะลดให้พิเศษเลยนะอย่างน้อยก็มีหมื่นสองหมื่นแหละ เนาะสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้ก็บอกเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย